เครื่องปรุงผัดฉ่าหอยหลอดของลุงบอลนะครับ ก็มีหอยหลอด หอยหลอดสดเอาไปลวกหน่อยนะครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูกระเทียมตำ พวกผักก็มียอดมะพร้าว มีใบมะกรูด มีตะไคร้ มีข่าซอยบางนิดนึงนะครับ มีพริก แล้วก็มีมะเขือพวง มีเม็ดพริกไทยอ่อนนะครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะครับ ก็มีน้ำปลาดี น้ำมันหอยนิดนึง ผงนัว แล้วก็น้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้วครับ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมตำไปเลยนะครับ พริกกระเทียมตำผัดให้หอม พริกขี้หนูกระเทียมตำ หอยหอยหลอดเลยครับ หอยหลอดใส่ลงไป เริ่มปรุงรสเลยนะครับ ผงนัว น้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้ว น้ำปลาอย่างดี น้ำมันหอย ใส่ผักลงไปเลยครับ อ่า ผัดฉ่าแล้ว หลังจากปรุงรสแล้วก็ใส่ผักไปเลย คนๆ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ พอสักพอผักสุกก็ตักใส่จานได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดฉ่าหอยหลอด ฝีมือลุงบอล ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ลุงบอลชอบทำกินเป็นประจำเหมือนกันนะครับ หอยหลอดผัดฉ่า ฝีมือลุงบอล ยังไงฝากติดตาม ซับสไครบ์ลุงบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ